สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมมาอัปเดตหน้างานนะครับหลังสงกรานต์นะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด A งานคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เราเริ่มลง water base แล้วนะครับเป็นของเดนมาร์กนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้ารอยสกรูหายไปแล้วอันนี้เพิ่งจะลง A ไป2รอบแล้วเดี๋ยวจะลง B อีก4รอบนะครับ เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมสวยกิ๊บงดงามจากภายในสู่ภายนอกคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานไม้แท้งานคุณภาพเกรดพรีเมียมมีที่ WP Furniture ที่เดียวนะครับงดงามตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็มาขั้นตอนปลายน้ำนะครับโดยช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางเราเป็น expert ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้แท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมอย่างเดียวนะครับลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆเลยนะครับใช้ไม้แก่ปลวกไม่กินมอดไม่กินนะครับแล้วก็คานอย่างที่บอกข้าวตรงข้างล่างก็เป็นสักทองแก่นะครับแล้วก็ยึดสกรูเห็นไหมครับคุณลูกค้ารอยสกรูหายแวบไปแล้วฮะเราเสกให้หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงอันนี้เป็น A อย่างเดียวนะครับ2รอบแล้วก็ B จะเป็นสีด้านนะครับแต่ตอนนี้มันออกจะกึ่งนิดนึง ถ้าลง B แล้วก็จะด้านนะครับเป็นสีของเดนมาร์กมันไม่ร่อนเป็นพลาสติกนะครับเนี่ย ทนรอยได้ดีมากเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูเป็นเรื่อยๆนะครับที่ทำชั้น3ก่อนแล้วก็จะตามด้วยชั้น2นะครับ พรุ่งนี้ชั้น3ก็จะเสร็จลง B ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ กริบเลยครับไม่มีเห็นรอยสกรูแล้วครับคุณลูกค้าเห็นไหม เนียบกริบงดงามจากภายในสู่ภายนอกงานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคงานพรีเมียมลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเป็นมรดกตกทอดจะดีกว่าไหมครับคุณลูกค้าคือก่อนที่คุณลูกค้าเข้าอยู่คุณลูกค้าทำดีๆไปเลยแล้วอยู่คงทนถาวรปลวกไม่กินมอดไม่กินไม่มีสารก่อมะเร็งไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ในกาวไม่ต้องรื้อถ้ารื้อพังก็กลายเป็นศูนย์แต่พวกนี้เพิ่มค่าเพิ่มราคาตลอดและเป็นไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภเงินคุณพี่หาได้แต่ไม้ดีๆงานพรีเมียมคุณพี่มีที่นี่ที่เดียวนะฮะงดงามจากภายในสู่ภายนอกกริบเป๊ะ เนียบมากๆเลยนะครับคุณลูกค้ายังไงถ้าเสร็จแล้ว finish ยังไงผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับสวยมากเลยนะครับรอยสกรูหายไปเกลี้ยงเลยนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้ารอยสกรูทั่วไปเขาไม่ทำเพราะว่ามันจะเก็บงานยากแต่ของ WP Furniture ไม่ใช่ปัญหานะครับงดงามจากภายในสู่ภายนอกคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานสเปคพรีเมียมทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ โดยช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเป็น expert โดยตรงก็มีที่ WP Furniture ที่เดียวรับทำ built-in ตกแต่งภายในทั้งหมดเลยนะครับด้วยสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด A คุณภาพช่างเกรดพรีเมียมทุกขั้นตอนนะครับคุณค้าผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วจะมารีวิวหมวดใหม่นะครับกราบขอบพระคุณพี่จาอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ